สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ
ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นักเรียนจะได้เรียนหน่วยธรรมชาติและสิ่งไม่มีชีวิต ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หน่วยธรรมชาติและสิ่งไม่มีชีวิต สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า แล้ววัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนจะได้เรียนหน่วยธรรมชาติและสิ่งไม่มีชีวิต และวิชาภาษาไทยนะคะ จากนั้นนักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้านี้นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนใส่เครื่องหมายตามหัวข้อที่กำหนด อ่า ในแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ แผ่นนี้จะเป็นเหมือนแผ่นของเมื่อวานเลยที่จะมีสองตอนนะคะ ตอนแรกเลือกวงกลมสิ่งที่เป็นอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ไหนที่ใช้ในการเล่นกีฬา นักเรียนก็ใส่วงกลมไปเลยค่ะ สมมุติอันนี้นะเป็นลูกแบด นักเรียนก็วงกลม ลูกแบดไป อันนี้ลูกฟุตบอลใช้เล่นกีฬาเป็นกีฬาใช่ไหมคะ นักเรียนก็วงกลมลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ต่อไปตอนที่สอง เลือกวงกลมสิ่งที่เป็นสัตว์ อันไหนที่เป็นสัตว์ นักเรียนก็วงกลมไปเลย ถ้าไหนที่ไม่ใช่ตามที่โจทย์สั่ง นักเรียนก็ปล่อยเอาไว้เฉยๆเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกคัดพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก นักเรียนเปิดไปที่หน้านี้เลยนะคะ ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนพยัญชนะไทยคือปอปา คำชี้แจง ให้นักเรียนฝึกเขียนพยัญชนะไทยและระบายสีรูปภาพให้สวยงาม อ่า นักเรียนมาอ่านออกเสียงตามครูไม้เลยค่ะ ปอปา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปอปา เก่งมากๆเลยค่ะ ปอปาอ่านออกเสียงว่าปอนะคะเด็กๆ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนกัน นักเรียนไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะอ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ปอปาง่ายนิดเดียวเอง วิธีการเขียนคล้ายๆกับบอใบไม้เลยใช่ไหมคะ แต่ปอปาจะมีหางที่ยาวกว่า วิธีการเขียนก็เริ่มจากหัวกลมๆ ลากลงมา ขีดเส้นตรงไปด้านขวาแล้วก็ขีดเส้นตรงขึ้นไปด้านบน แต่ต้องสูงกว่าบอใบไม้นะคะเด็กๆ พยัญชนะไทยตัวนี้จึงเรียกว่าปอปา เมื่อนักเรียนเขียนรอยปะเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนตามช่องว่างให้ถูกต้อง และที่สำคัญอย่าลืมระบายสีปอปาให้ครูไม้ด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย